ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนถูกต้อง ขบวนรถจอดเทียบที่ชานชาลารางที่ 3 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 22 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพสำหรับผู้โดยสารที่สำรองที่ไว้กับขบวนรถเท่านี้แล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถจอดเทียบอยู่ที่ชานชาลารางที่ 3 ที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระครับ